วันนี้ก็เป็นพิธีลงนามในบันทึกข้อตกลง ว่าด้วยความร่วมมือโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนะครับ
และพร้อมด้วยพระคุณเจ้านะคะ ที่ได้ดูแลและอำนวยความสะดวกมอบทุกสิ่งเลยพระคุณเจ้าได้มอบ <coughs> ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมาแต่เดิมเลย ดีแล้วก็มีหลายโรงเรียนหลายหน่วยงาน มาทัศนศึกษาดูงาน เป็นตัวลงพื้นที่ อยากฝากท่าน ประธานว่าดูแลลูกเราหลานเราให้ดีที่สุดครอบครัว ทั้งถึงครอบครัว ค่ะที่เรามีแค่สองโรงเรียนสังกัดอบจเรา แต่หลายโรงเรียนก็อยาก ไหว้วานกันช่วยกันทุกคนเลยนะคะต้องขอบคุณอย่างสูงที่ให้ความไว้วางใจพวกเรา
หรือ การบันทึกข้อตกลงครับถ่ายภาพครับ